สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ เจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับ กับคลิปตามเม้นต์นะ ก็รอบนี้ก็จะเป็นอ่า จัด tier list ตัวละครในการอ่าตีบอสหมู่บ้านนะครับ พวกอ่าบอสเทาบอสแดงบอสอ่าฮาวเล็กอ่าเบลมอสต้นกำเนิดประมาณนั้นนะครับคือจริงๆจะจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอ่าคือใช้ตัวไหนตีก็ผ่านนะครับนะ อ่าของไอ้พวกตัวเฟสต่างๆเนี่ยตอนนี้ damage แรงๆกันละนะครับนะ คือแต่ว่าอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะอ่า ไอตัวพวกนี้มันยังไม่ rerun นะครับนะก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะดู list นี้เป็นตัวอย่างอ่าใช้คร่าวๆไปก่อนก็ได้นะครับนะหรือว่า ถ้าไม่งั้นก็ลองดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้ก็ได้ที่อ่าเป็นจัดทีมบอตีบอสหมู่บ้านเนาะอ่ะเดี๋ยวผมแนบลิงก์อ่าตัว i บริเวณขวามือไว้ให้นะครับทีนี้เนี่ย tier list นี้ผมก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาหาทีละตัวนะ ผมอ่าเลือกให้เรียบร้อยนะครับมีตั้งแต่ตัวที่รอ rerun ยันตัวที่อ่าหาได้ง่ายๆนะครับในเกมนะ อ่ะ ทีนี้ผมก็คัดมาแล้วนะอ่าผู้เล่นใหม่น่าจะหาไม่ยากนะครับนะบาง คือมันก็จะมีบางตัวที่แทนกันได้บางตัวที่ อ่าใช้สลับตำแหน่งนะครับหรือบางตัว ที่อยู่ในช่องเนี่ยมันก็ไปได้หลายที่นะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมีให้เลือกเพิ่มไหมนะเหมือนจะไม่มีให้เลือกเพิ่มแล้วอ่ะผมได้เพิ่มมาตัวหนึ่งนะพอดีลืมใส่ตรงกระต่ายนะครับอ่ะนะครับเราก็จะมี tier list ทั้งหมดเนี่ยอ่าแบ่งเป็นตามบอสแล้วก็เป็น tier list ทุกระดับประทับใจก็คือลงได้ทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าบอสตัวไหนก็ตามนะครับลงได้ตั้งแต่ normal ยัน hell นะครับผมอันนี้ก็อาจจะจำกัดนิดนึงนะครับนะไอตัวข้างบนเนี่ยบางตัวอาจจะโดนจำกัดนิดนึงแต่ว่ามันลงได้อ่ามากสุดเนี่ยคือทุกตัวนะครับนะลงได้ทุกตัวแล้วก็มากสุดเนี่ยคือ Extreme นะครับบางตัวก็ไปได้ถึง Hell นะเพราะฉะนั้นก็เลยจัดให้มันอยู่ที่ทุกระดับประทับใจนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันที่อ่า tier แรกนะอ่าสำหรับอ่าบอสประจำหมู่บ้านนะครับก็เป็นทุกอ่าทุกระดับประทับใจเนี่ยก็จะมีเอสคานอตัวใหม่ล่าสุดอย่างเอสคานอ ยู อาร์ ตัวนี้ไปได้ทุกที่นะครับผมยกเว้นอ่าโหมด Hell บางบางหมู่บ้านไอ้บางบางบอสนะครับที่จำกัดให้ใช้เฉพาะสีนั้นๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไประดับ Hell ของบอสน่าจะบอสเทาบอสเทาได้อยู่แล้วก็เบลมอสได้อยู่เอสคานอ แอล อาร์ ก็เหมือนกันนะครับไปได้สองตัวเหมือนกันเนาะสีเขียวทั้งคู่นะครับผมนะ damage ก็ ถือว่าจัดจ้านพอๆกันนะครับ ต่อมานะครับผมเอสคานอแสงตัวนี้ อ่าไม่แน่ใจว่าตอนครบรอบปีที่จะถึงนี้เขามีแจกไหมนะเพราะว่าเขาเพิ่งแจกตอนครบรอบ ห้าจุดห้า ปีไปนะครับ นะใครมาไม่ทันก็อันนี้น่าเสียดายมากนะครับนะตัวนี้เนี่ยมันเป็น damage ได้ทุกบอสแล้วก็ลงได้ตั้งแต่ normal ยัน extreme เพราะมันเป็นธาตุแสงเอ้ยไม่ใช่ extreme ระดับ hell นะครับเพราะมันเป็นธาตุแสง ธาตุแสงนี่คือลงบอสได้ทุกหมู่บ้านได้ทุกระดับนะครับมีแสงกับมืดเนาะสอง สองธาตุนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นอ่าดัตพระเจ้าตัวนี้ลงได้อ่าทุกตัวนะครับเหมือนเดิมถึงระดับ Extreme เนาะส่วนบอสอ้วนแดงอ่าที่ใช้สีฟ้าตอนนี้รู้สึกจะมีอยู่แค่อ้วนแดงตัวเดียวนะครับบอสบอสบอสแดงเนาะเออก็ลงได้สบายๆนะครับง่ายๆแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาจะเป็นดัตกับอลิซาเบธนะครับผมอันนี้ก็ลงได้ทั้งหมดนะครับอันนี้แถมให้เนาะเผื่อใครมีนะครับอันนี้มันอ่าต้องบอกว่าบอสเก่าๆอ่ะโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นบอสใหม่นี่ผมโดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่ได้ไปลองนะเพราะว่าอ่ามันเก่ง พี วี พี นะครับแต่ว่าด้าน พี วี อี เนี่ยมันอ่ากลางค่อนไปทางไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสำหรับอ่าดัตเบ็ดเท่าที่ไปลองมาหลายๆที่นะครับนะต่อไปนะครับดัตมืดตัวนี้นะครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วในคลิปตอนก่อนว่าอ่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ login ครบรอบอ่าครบรอบ login ครบหนึ่งเดือนนะครับผมก็จะมีแจกดัตมืดนะครับอันนี้เป็นอ่าอัปเดตใหม่นะครับผมนะตอนแรกมันจะเป็นโกเทอร์แดงนะอ่ะนะครับด้านมืดตัวนี้ก็ไปได้ทุกที่นะครับผมไปได้กับบอสทุกตัวแล้วก็ลงได้ตั้งแต่ระดับ normal ยัน hell นะครับอ่ะแถวบนนี้ก็เป็นพวกตัว damage นะอืมไม่ผมไม่ได้คัด sup มาให้นะครับเพราะว่าจริงๆมีแค่ damage แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยใส่อะไรก็ได้อยู่แล้วนะครับเราเน้นแค่ damage ผ่านทีนี้มาถึงบอสอ้วนแดงนะครับเป็นบอสตัวแรกที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับก็คัดมาให้อ่ะผมคิดว่าครบรอบปีเนี่ยน่าจะมีแจกเอ็ดคานอฟ้าอยู่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าปีกันแทบจะทุกปีเหมือนจะมีแจกนะเออสักนะครับถ้ามีถ้าปีนี้มีก็ถ้าไม่ได้มีเอ็ดคานอแสงก็เลือกเอ็ดคานอฟ้ามาก็ได้เนาะอ่ะต่อไปเจลิโก้ เอส อาร์ ตัวนี้เป็น buff สายสีฟ้านะครับเพิ่มความสามารถด้านโจมตีนะครับเอาไว้เป็นช่อง sup นั่นเองนะครับผมแล้วก็บันตัวนี้นะตัวนี้ก็ damage กลางๆนะครับเด่นไปที่ passive นะครับก็คือถ้ามันไม่โดนตีเนี่ยมันจะลดอ่าไม่โดน damage เลยนะครับไม่ไม่ใช่ไม่โดนตีจะลดความอ่าลดพลังชีวิตหรือป้องกันนะผมจำไม่ได้ละนะครับประมาณนั้นแล้วก็สเลเดอร์ฟ้าตัวนี้นะครับผมได้จาก quest มือใหม่นะอ่า quest guide มือใหม่นะครับผมอันนี้ก็ damage อ่าประมาณนึงนะครับเอาไว้ลงบอสอ่าอ้วนแดงได้นะถือว่าโอเคเลยนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีพวกตัวเก่งๆเข้ามาอยู่ในทีมนะก็สามารถจัดคู่กับดัตมืดได้นะครับเป็นอ่า sup damage ให้ดัตมืดนะครับเผื่อปิดไม่ลงนะครับต่อไปจะเป็นบอสเทานะครับเก่งสุดจะเป็นอ่าตัวนี้นะครับเมอร์ลินโลลี่นะครับถ้าเกิดกรณีใครไม่มีเอ็ดคานอ แอล อาร์ นะครับเมอร์ลินโลลี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานบอสเทาได้ดีมากๆนะเรียกว่าเก่งนะครับผมต่อไปจะเป็นกิลทันเดอร์เขียวนะครับตัวนี้ ไม่ได้ใช้ passive ใช้แค่ skill buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับนะทำให้ทีมเราเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็ต่อไปอันนี้คือตัวแถมนะครับสองตัวนี้ผมใส่แถม คิงนี่ถ้าใครไม่มีเมอร์ลินสามารถใช้คิงแทนได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงเท่าเนาะก็ถูๆไถๆไปก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม จำไม่ได้ว่าคิงตัวนี้มันมีแจกหรือเปล่านะถ้าไม่มีก็หาได้จากตู้ตั๋วลุงฟรีนะครับผมตู้ถาวรนะฮะซาริเอลเขียวตัวนี้ก็เหมือนจะอยู่ในตู้ถาวรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะถ้าจำผิดขออภัยตัวนี้เอามาตั้งท่าสวนกลับอย่างเดียวนะครับไม่ได้เอามาทำอะไรเลยนะครับเผื่อใครไม่มีตัวข้างต้นที่กล่าวมาตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ พอถูๆไถๆไปได้เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็เราก็เชิญบอทมาช่วยสู้นะครับนะเป็นตัวช่วยบอทไปก็ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าถ้าเราไม่ไหวเนี่ยเราเอาตัวที่ยืนได้นะ ยืนได้มาแล้วก็เสริมตัวฮิลเข้าไปนะครับให้เรายืนได้นานที่สุดแล้วก็ให้บอทเป็นคนเคลียร์ก็ได้นะครับนะเลือกบอทดีๆด้วยนะครับนะดูที่มัน damage แรงๆเนาะ อ่ะต่อมาเป็นบอสกระต่ายหรือว่าฮาวเล็กนะมันมีหูเหมือนกระต่ายก็เลยเรียกกระต่ายนะครับ อ่ะก็จะเป็นอ่าเมลิโอดัส แอล อาร์ นั่นเองนะครับตัวนี้ไปต้นกำเนิดได้นะครับ อ่าเพราะว่าต้นกำเนิดใช้สีแดงเนาะ <laughs> ไปต้นกำเนิดได้เหมือนกันแต่ว่าอ่าผู้เล่นใหม่อาจจะหายากหน่อยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ rerun นานแล้วนะครับสำหรับดัตอ่าดัตลอดเวนไม่ไม่ rerun นานแล้วนะครับ แต่คิดว่าตอนครบรอบน่าจะมีแจกให้เลือกตัวเฟสหนึ่งตัว คิดว่านะครับแค่ หรือไม่ก็มีให้เปิดนะครับเหมือนเฟสเหมือนจะมีสักเฟสหนึ่งที่จะให้เปิดตัว แอล อาร์ เป็นดัตกับอ่ามาร์กาเร็ตเนาะเออไม่แน่ใจว่าตอนครบรอบห้าปีหรือเปล่าทีนี้ต่อมานะครับถ้าเกิดเราไม่มีดัตนะครับเราก็ใช้เป็น ลืมชื่อและเดลิแดงนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ตอนเริ่มเกมมาเนี่ยผู้เล่นนิยมใช้เอามาตีฮาวเล็กกันนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะใช้ combo คู่กับเกาเทอร์แดงก็ได้นะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ใส่เกาเทอร์แดงมานะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเกาเทอร์แดงเหมือน จะอยู่ในตู้ฟรีไหมผมจำไม่ได้ละผมก็เลยไม่ได้ใส่มันมานะครับถ้า อ่าใคร ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่ามันอยู่ในอ่าตู้ฟรีนะ ก็ถ้าเกิดมันอยู่ในตู้ฟรีเนี่ยก็ใส่เป็นโกเทอร์แดงนะครับนะอ่ะต่อไปเป็นเจลิโก้แดงนะครับก็ความสามารถเหมือนกันกับเจลิโก้ฟ้าก็คือเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของสายสีแดงนั่นเองนะครับผม นะลงอ่าบอสต้นกำเนิดก็ได้นะครับเป็นช่อง sup นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นอ่าอลิซาเบธ เอส อาร์ ตัวนี้น่าจะแจกไหมผมจำไม่ได้ นะครับเออแต่ว่าหาง่ายอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว support นะครับ อ่าถ้าเกิด อ่าใครอยากหาตัวที่แบบว่าอ่าเพิ่มเลือดดีๆเนี่ยตัวนี้ใส่ได้เป็นช่อง sup ของอ่าบอสทุกตัวได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าลงระดับ Hell เนี่ยก็บางตัวที่โดนจำกัดก็อาจจะใส่ไม่ได้ก็ลงได้เฉพาะกระต่ายกับเบลมอสเนาะอ่า ก็เมื่อเริ่ม turn เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราฟื้นตัวนะครับผมทำให้เวลาเราเริ่ม turn ของเรามาเนี่ยเลือดมันจะเด้งมากขึ้นนั่นเองนะครับผม นะจากปกติหมื่นหนึ่งก็อาจจะเด้งเป็น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น อะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนั้นนะ ก็กันทีมเรา ตัวละครตายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนะ อ่าตัวนี้แนะนำนะครับ ก็ไม่ต้องปั้นสุดมากเอาแค่เก้าสิบแล้วก็ใส่เป็นเลือดโล่ก็ได้นะครับเลือดป้องกันนะ อ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ได้จาก quest ไกด์มือใหม่นะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่อไกด์มือใหม่หรือเปล่านะแต่มันมี quest ไกด์สำหรับมือใหม่อยู่นะครับ ก็เป็นอ่า ดัตแดงนะครับตัวนี้ก็โอเคนะ damage ประมาณหนึ่งเล่นคู่กับเดลี่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันตัวได้ฟรีอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับเบลมอสอันนี้จะเป็นระดับ advance ขึ้นมาแล้วเป็นบอสอ่าระดับ Hell นะครับทั้งเบลมอสแล้วก็อ่าต้นกำเนิดอ่ะทีนี้เบลมอสมันจะยุ่งยากนิดนึงคือมันต้องใช้อ่าการโจมตีระยะประชิดนะครับการโจมตีระยะไกลเนี่ยมันตีวืดเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าหลายๆตัวที่จะมาลงมันได้เนี่ยมันก็ต้องมีการตีใกล้ด้วยนะครับผสมกันไปเนาะตัวแรกที่แนะนำก็จะเป็น บ a ลเดอร์นะครับตัวนี้เริ่มหลังได้นะโซโล่ได้เลยนะครับสำหรับ บ a ลเดอร์นะ อ่าก็ใส่เพิ่มพลังป้องกันอะไรต่างๆนานาให้บ a ลเดอร์มันตีแรงที่สุดนะครับผมนะ เพราะว่าเริ่ม turn มาเนี่ยมันตั้งโล่สะท้อนเนี่ยแหละนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดผู้เล่นคนผู้เล่นใหม่คนไหนที่มาทันบ a ลเดอร์เนี่ยก็สามารถใช้เป็นบ a ลเดอร์ได้เลยนะ ต่อไปนะครับเป็นบุญฮิลตัวนี้น่าจะมีแจกตอนครบรอบปีที่จะถึงนะครับผมตัวนี้ก็อ่าเบลมอสได้นะครับ อ่าตัวอื่นก็ได้เนาะระดับอ่า normal ถึง extreme นะครับนะก็เป็นตัว damage ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ซาลาทาร์นี่เป็นตัวที่ลงเบลมอสได้ดีโอเคอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้ได้ฟรีด้วยจาก quest อ่าจาก quest ไกด์มือใหม่นะซาลาทาร์ตัวนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นลิทลิทเขียวตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า quest guide อ่ะมันมีแจกไหมถ้ามีแจกเนี่ย แนะนำว่าให้ปั้นไว้นะครับสักเก้าสิบก็ได้นะใส่เลือดโล่นะครับอ่า เล่นคู่กับสายสีเขียวนะถ้าเขียวทั้งทีมเนี่ยจะเพิ่มอ่าเริ่ม turn มาเนี่ยจะเพิ่มขั้นการ์ดนะครับหนึ่งครั้งเนาะหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับ ก็สามารถอยู่บอสเทาได้นะครับเบลมอสได้เนาะได้สองบอสนะครับผม จริงๆไปตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าระดับ Hell เนี่ยอยู่ที่บอสเทากับเบลมอสเนี่ยจะดีมากๆต่อมาจะเป็นดัตอ่า ลืมชื่อและดัตในกองนะครับตัวนี้อ่า ไม่น่าหายากแล้วเนาะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะตียิ่งเลือดน้อยมันจะยิ่งสวนแรงนะครับนะ คือถ้าเกิดใครมีโกเทอร์ฮาโลวีนก็เอามา combo กันได้นะครับนะ แต่จริงๆอันนี้คือใส่มาเสริมให้เฉยๆนะเผื่อใครไม่มีตัวจะตีละนะครับก็ใส่ตัวนี้ได้นะอืมโอเคอยู่นะครับ คือถ้ามีตัวอื่นที่ดีแล้วไม่ต้องไม่ต้องใส่นะผมใส่มาเป็นตัวแถมให้เฉยๆต่อไปโดน่าโดน่าจะเอาไว้ใช้ในช่อง sup นะครับผมนะตัวนี้ ก็ถ้าเกิด อ่าลงเบลมอสเนี่ยก็เอาไว้เล่นคู่กับพวกตัวฮิวนะครับ อ่าตัวฮิวล้างสถานะนะครับถ้าล้างสถานะปุ๊บเนี่ยอ่าเพื่อนทั้งทีมก็จะได้ความสามารถ อ่าด้านโจมตีกับอ่า damage ชิเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ะต่อไปซาเนลี่ซาเนลี่เนี่ย คือ อ่ามันเป็นตัว heal ที่เอาไว้ลงระดับ Hell นะครับ คือถ้าเป็นระดับ normal extreme เนี่ยใช้ตัวอื่นที่เป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าระดับ Hell เนี่ยมันมีแค่สีเขียวเนี่ย ที่มีความสามารถ heal แล้วก็ล้าง buff ได้เนี่ยมันจะมีแค่ซาเนลี่นะ ซึ่งตอนนี้มีตัวเพิ่มหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อ่าก็เอามา combo คู่กับอ่าโดน่าเขียวนะครับทำให้มันตีแรงขึ้นนั่นเอง ต่อไปเจลิโก้เขียวตัวนี้ก็เป็นอ่า damage นะครับผมกรณีที่ใครไม่มีอ่าตัวละครในทุกระดับประทับใจเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับสำหรับเจลิโก้นะ อ่าก็ใช้คู่กับซาลาทาร์ก็ได้นะครับ หรือว่า อ่าใครมี damage ดีๆ ตัวอื่นก็ใช้ได้นะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับกับต้นกำเนิดนะคือจริงๆ ต้นกำเนิดนี่เป็นตัวละครที่ อ่าเรียกว่าสายสีแดงนี่แทบจะลงได้เกือบทุกตัวนะครับ แต่ว่าคัดมาก็จะประมาณนี้นะครับที่คิดว่าอ่าเหมาะๆนะ เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว sup นะครับ ตัว damage นี่ก็สามารถใส่เป็นตัวพวกข้างบนได้นะครับ ดัดมืดก็ได้เนาะดัดมืดก็เป็น damage ได้นะครับ ก็จะมี ดี เอ็น เอ แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้นะใคร มี ดี เอ็น เอ Face ก็ปั้น แอล อาร์ ได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าครบรอบปีเนี่ยเขาจะมีกลับมาแจกไหมนะ เพราะว่าเขาเคยแจกฟรีไปรอบหนึ่งนะครับ ตอน อ่า ดี เอ็น เอ แอล อาร์ มานะครับ แล้วก็ ดี เอ็น เอ Summer เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแจกนะครับ ผมเล่นกับสายอ่า เล่นคนละเผ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็นสีแดงล้วนไหมนะ แต่ว่ามันเน้นคนละเผ่านะครับ ก็จะมี passive คล้ายๆกับ อ่าลิดเขียวนะครับ ก็คือเริ่ม turn มาถ้าเป็นคนละเผ่าก็จะเลื่อนขั้นการ์ดเนาะ เอาไว้ combo คู่กับอ่าโกเทอร์แดงนะครับตัวนี้นะอ่า ยู อาร์ นะครับ คือถ้าเกิดใครไม่มีโกเทอร์โกเทอร์แดง ยู อาร์ ก็สามารถใช้เป็นโกเทอร์แดง เอส เอส อาร์ ได้นะครับ ตัวเก่าเนาะก็เลื่อนขั้นได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิดใครมี ดี เอ็น เอ เนี่ยมันสามารถได้อ่าเป็นได้ทั้งตัวแท้งแล้วก็เป็นตัว damage ในเวลาเดียวกันนะ อ่าแต่ถ้าเกิดใครไม่มีตามนี้ก็ ให้ดูข้างบนนะครับ ถ้าเกิดอ่ามีตัวใดตัวหนึ่งในตัวข้างบนเนี่ย ก็เอาไปลงบอสได้ทุกตัวแล้วนะครับผมก็เป็นตัว damage นะไอ้พวกตัวล่างๆเนี่ยผมเอามาเสริม อ่าให้เป็นตัวที่ สอง สาม สี่ ให้นะครับผมนะในกรณีที่อ่ามีตัว damage หลักด้านบน แต่ถ้าเกิดใครไม่มี damage หลักด้านบนเนี่ยตัวพวกนี้ก็สามารถใส่เป็น damage เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับนะ ก็หวังว่าจะไม่งงกันนะครับ ก็ อัปเดต tier list ของบอสประจำหมู่บ้านก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็หวังว่าจะตอบโจทย์ของคนที่ขอนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย tier list เก่าก็ยังดูได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปสักปี สอง ปี หรือว่าปีที่ สาม ปีที่ สี่เนี่ยมันก็ยังดูได้นะครับ เพราะว่าบอสหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้เก่งขึ้นนะครับ ไม่ได้โดนอัปเดตอะไรขึ้นนะ ยกเว้นว่าจะมีบอสหมู่บ้านใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผม ซึ่งคิดว่าในอนาคตน่าจะมีสักเวล ตอนนี้ตันที่เวลหนึ่งร้อยใช่ไหมเวลร้อยสิบน่าจะมาในอนาคตคิดว่านะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม เหมือนเดิมนะครับลืมบอกว่าใครมีคอมเมนต์อะไรใครมีคำถามอะไรนะครับผมสามารถถามได้นะครับผมนะเลือกคลิปที่ลงได้ไม่นานก็ได้นะครับนะ ก็จะพยายามทำให้นะครับผมนะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ดู มีคำขอมาเยอะเหมือนกันนะครับนะก็ตอนนี้พยายามเร่งทำให้อยู่นะครับนะยังไงก็ขอโทษบางคนด้วยนะครับถ้าคลิปมันช้าไม่ทันใจนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ